สวัสดีครับผมอยู่กับผม Mimik Channel ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokken Tournament DX นะครับผม มา พอดีว่าผม live stream อยู่แล้วก็มีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยากดูผมเล่นไคลิกี้นะ ไคลิกี้อยู่ไหนวะ อ๋อเจอละนี่ไคลิกี้จัดไปไอ้น้องชาย แล้วก็ bot เป็นสุ่มเนาะ
Pick a support set.
support ผมสุ่มด้วยแล้วก็ support ของ
Which cheer skill would you like to use?
คอมก็สุ่มด้วย อ่าก่อนจะรับชมก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแต่ลุย สุ่มด่านด้วย เจอกับคิวการ์ด หืม จะสู้ยังไงเนี่ย ปุ่มผมก็จำไม่ได้แล้วนะ ถ้าแต่ละตัวปุ่มมันไม่ค่อยเหมือนกันนะเกมนะ จำยากมาก
All right then, time for battle.
อ๋อ support
Go show them what you're made of.
อ่ะ มา มันต้องสแปมแน่เลยนั่นไง อุ้ย
Try not to get
buck up ตับเข้าไป โอ้ย
Let's keep our block up.
buck up โอ้ย Shadow Sneak โคตร combat เอาไม่โดนเคาน์เตอร์ ไม่ไงแล้วก็ buck up โคตรคอมแม่งเอ้ย มันจะกระโดดเลยนะ ไม่ไงสับไม่โดน ตายหาละ สี่โหไม่ได้ Heavy Slam เอา เอา Heavy Slam กดเลยวะ จับแม่งเลย นี่เราจะตายแล้วเนี่ย ไม่ได้แล้ว
Your support
Close Combat เฮีย อ่ะ
All right, all right. Let's have some more fun for the next round.
เกือบตายเมื่อกี้
Now then. All right then.
ไม่ไง
Give it a shot. Synergy gauge up.
เคาน์เตอร์ สวย
Got the hang of the attack triangle.
อุ้ยอุ้ย buck up ไม่ออก โอ้โอ้โอ้มันเดาะมันเดาะมันเลี้ยงมันเดาะมันเลี้ยง ผมเดาะไม่เป็นนะเดาะอย่างคอมมันทำนะ กันก่อนเลย buck up เสร็จแล้วก็
Your synergy gauge is
หลอก
Now's your chance. Use burst. Oh,
เคาน์เตอร์
like your power appeared. Pick that up.
เอาเฮ้ยชิบหายแล้ว
Synergy gauge.
อุ้ยกันอยู่ Close Combat สวนโอ้ยไม่ได้ โอ้ย ไม่ไง Close Combat ไอ้ยัง
Incredible! You've already
buck up แปลง
You've already used your burst.
ulti เอาโดนมันเนี่ย เอาโดนสวนเอาแล้วไม่เข้าฉาก เอา what โอ้โห จบแล้ว แล้วผม ulti มันไม่เข้า cutscene ให้ดูไม่เข้าฉากให้ดู
All right, let's have Some more fun for the next round too.
ทำไมกัน
Now then, what? All right then, let's give it a shot.
ไม่ ต่อย ต่อย เคาน์เตอร์อุ้ยกาแตก บักอัพ โค้ดคอมแบท ไม่โดนปลายหมัด มา
I choose you! Oh, looks like some power has appeared.
ไม่แง่สับเขาให้
Only half full.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเจาะอีกแล้วเฮือ บักอัพเอา
H P, be careful.
บัฟไม่ได้ บักอัพไม่
I don't
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
opponent's synergy gauge has increased.
เอส แลช เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้ขยับเลย
Come on, Weavile. You, you can always change out your support and switch up your fighting style for the next one.
มา เรามีโล่วิววิปอยู่
All right then, let's give it a shot.
ไม่ไง สับเขาให้ เอาดอกคิกไม่ออก โคตรคอมแบทโอ้ยโอ้ย โห
Your chance will come. Keep cool and pay attention.
เออช่วยหน่อยเพื่อนเออ โอ้ยอะไรวะ
At this rate, you might want to use your synergy burst.
แย่ แล้ว โคตรคอมแบท ไม่ไง
You aren't playing around.
ไม่ไง
How to shift your attack.
เฮ้ยมันอันตีตายห่าแล้วกูเฮ้อ โหสูสีดูดีมาก พาฟูเรโรลอเชอร์ เอาไม่ตายอ้าว
That's gotta hurt.
เฮ้ยโดนไหมเนี่ย เอาโดน ไอ้เหี้ยไอ้ยัง สวยงาม ยู ตัวแดงมาเลย ไอ้เหี้ยเบ่งกล้ามเลยไอ้น้อง หูคิวการ์ดมันเล่นเล่นอย่างโหดเลย
Hey, keep up the good work.
ไม่ไหวไม่ไหว
Pick where you want.
ไป วีต่อ เล่นสามแมตช์เหมือนเดิมนะ บาชามูเอาว่า หมัดมวยเจอคาราเต้ ไม่ได้คาราเต้เลยเทควันโด สายหมัดกับสายเตะวะ ดูได้ใครจะเหนือกว่า ไม่ มึงต้องโดนอย่างนี้
All right then, time for battle. Go show them what you're made of.
ขออภัยนะไอแฮมไอเฮิมบ่อย
This battle arena Is huge. Better make use of all that space.
เอ้ยเอ้ยอะไร วิ่งเลยวะ เฮ้ยผมจะ buck up มัน buck up ไม่ได้
That attack, you'd be best to hold your counterattack.
อุ้ย Brave Bird counter buck up Close Combat เอาไม่โดน
H P, be careful. Better play it safe.
แย่ละ
Your support gauge is full.
support มาก่อน buck up Close Combat ไม่เข้า เอาเอาโดนอยู่
Too worked up.
buck up
Stay in control.
วิ่งไปจับเลย submission ทุ่มเข้าไป ขี้แตกแขกไต้
All right. All right.
มาลา พาส
Keep that up for the next battle. You just gotta believe in your Pokemon and give it your very best.
นี่แน่ อุ้ย
I wouldn't. Let's keep our block up now.
อุ้ยไม่โดน <laughs> โอ้โหขาสั้นเกินอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยไม่น่าดูเลย โดนดอกอีกแล้ว ลาพาช่วยหน่อยเพื่อน โอ้ยตายห่า เฮ้ย อุ้ยดีนะกระเด็นออกมา
Your synergy gauge is full. Now's your chance to use
จับ มันจะแรงไหม
Pick up power
ครึ่งหลอดอืมสวย
All right, now you're in duel phase.
buck up Close Combat อุ้ยไม่โดน Close Combat อีกทีนึงเฮ้ย
Synergy gauge up.
อุ้ยโคนโคนโคนอืม
Gauge up.
เหลือสอง อ้าวอ้าว Heavy Slam ทุบถีบเข้าที่หน้า วัดเชิงว่าเราเชิงหนากว่าวะเดือนเหลือหนึ่ง
Come on, let's win this next one. All right, keep that up for the next battle.
<coughs> ไปเจ็บ คอ
You just gotta believe in your Pokemon and give it your very best.
ไปเลย หมัดครับพี่ภพ ไม่ต่อยทุบทุบ เคาน์เตอร์
Now's your chance to
buck up เอา
real damage, even when they're in burst mode.
buck up โค้ดโค้ดเอาไม่ออก โดนวะอันนี้ โอ้ Rider Kick เฮีย เฮ้ยจริงๆว่ะ
That's gotta hurt.
buck up support
But they're all out of tricks now.
กัน สวย Close Combat เอาไม่ออกแล้วมันไปสับทำไมวะเนี่ย
Be careful.
อืม นี่ไง อืม buck up อืม Close Combat ไม่ออก แปลงเลยแล้วกันไม่ไหวละเดี๋ยวตาย
You've all right.
ไม่สับก็ที่ห้างที่หน้า เกือบพูดสับก็ที่ห้างกูจะพูดห้างทำไมวะ <laughs> จะพูดผิดเฉยเลย เรียบร้อย
Congrats! Nicely done! Whew, that was awesome!
มา
Five little battles are nice, but a fun match is where you...
ไม่เท่า ไหร่วะ เรา หมัดมวยเจ๋งกว่าวะ ตัวสุดท้ายใครวะเนี่ยมานูล่า อือหือ ไหวหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ เก่งเพื่อนเก่ง
All right then, time for battle. Go show them what you're made of.
มา
I guess this battle arena is sort of
บักอัพ ก่อนเลย สับเข้าไป
over. Make sure not to get
โค้ดคอมแบทไม่เข้า
the that was.
เอาเข้าอยู่ฮิตสุดท้าย หืม เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยกูยืนทำอะไรนะ ไม่ไงงัดขึ้น ถีบโอ้มีถึง หูสแลมไปยัง
All right, let's call in some support.
โอ้ย ไม่เงี้ยสับ ให้
Early to use your synergy all
โค้ดคอมแบท ไปยัง มันบางเนี่ยวะ
The next round is where it counts.
<laughs> สะกิดนิดๆหน่อยๆ สาหัสสากัน เลย
All right, let's have some more fun for the next round too.
มาอี วิวอีวุย
Just remember, the most important thing is
บักอัพ อืม จับ จับไม่ได้
they're reading you like a book.
จับ นี่ไงโค้ดคอมแบท ไปยัง จับ เอา ในสแลช เฮ้ยโดนไหมเนี่ย คือเต็มเต็ม คิติคอลฮิตด้วยอ่ะ ไปยัง อุ้ยดีไม่ตาย
Gotta hurt. But they're all out of tricks now.
เพื่อนไหนเพื่อน
You're powered up. Now's your chance.
โอ้ทอมแบท อือ อุ้ยตายเลย
Let's jump right into the next round.
ตีแรงมากเลยอ่ะ
That battle was awesome.
โคตรแรงเลยพลังกล้ามเนื้อ
Can I expect some more of that for the next round?
skill แรงมากเลยเดี๋ยวผมลอง buck up แล้วก็จับ ดู
All right then, let's give it a shot.
จับไม่ไงเอ้า ไม่ไง buck up จับ ดูนี่แรงไหมเลือดเต็มหลอดนะ ไอ้ยังหูย ตีแตกอย่างเงี้ย บัฟ เดินเลย Close Combat เอ้าไม่โดน โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
H P. Be careful.
เคาน์เตอร์ เอ้าโดนจับอีก อืม
Waiting for your opponent to make their move is a perfectly good strategy.
โอ้ย
Come on,
เอาจริงวะ
finished yet. Let's keep our block up.
อืม บักอัพ ไม่ตายอีกแล้ว เฮือ โดนคอมโบรัวๆ ได้จับทีเดียวเองอะ
All right, go give them what for. Too bad about that last round.
มา กบ
You think they'll be using
ไปก่อนเลย support
Miles cheering for you too.
เราจะได้ buff up
There's a huge amount of power on the field.
เอาติดน้ำแข็ง แม่งเอ้ย ไม่สับเข้าไป buff up อีกแยะ มันเอาอีกแยะ อ่า critical ชาดุครอไปยัง
But things are only just getting started.
หืม Close Combat ไม่ได้วะ
Maxed out.
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป แพ้น่ะ
Come on, the next round will decide the match.
ต้องจริงจังแล้ววะ
Finish up.
ผมมัวแต่แบบห่วงจะ Close Combat ไงเลยแบบไม่ได้เคาน์เตอร์อะไรเลย
You got some more power. Your opponent's synergy gauge has increased.
เฮ้ย มันแปลงบ่อยจังวะ เฮ้ยเอ้ย โอ้ย
You've got the lead.
โดนรัวๆ
Keep an eye out for any openings.
ไม่ไง
Don't hold back the pressure.
Close Combat
Becoming revengeful too.
เฮีย จับ
Your special power has appeared.
แปลง
To give up your first already?
ไม่ตาย อัด
You aren't playing around.
หมัดเจ้าพิภพ แล้วก็ หมัด Close Combat ต่อเนื่อง ไม่ไง อุ้ยเกือบแพ้อย่างตึง โอเค งั้นก็เรียบร้อยก่อนแล้วกันเนาะเสร็จไปก่อนอะไรวะเขาเรียกอะไรวะจบไปก่อนแล้วกันคลิปนี้
Awesome!
ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน
Seems to have
บ๊ายบายจ้า